ครับตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมของหมู่ที่สองนะครับตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้เส้นทางภายในหมู่บ้านนะครับ ระหว่างท่าทองดำ บ้านโนนหัวบึงนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ ในการสัญจรไปมาก็ รถใหญ่ก็สามารถสัญจรไปมาได้นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องระมัดระมัดระวังนิดนึง เนื่องจากน้ำขึ้นสูงเรื่อยนะครับ ระดับน้ำจาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เริ่มขึ้นสูงมาเรื่อยๆ มาวันนี้ ยี่สิบสอง นะครับ ก็สองวันนี้แหละครับ น้ำขึ้นแรงนะครับ ก็ฝากผู้สัญจรไปมานะครับระมัดระวังในการ เดินทางนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวนะครับ น้ำเชี่ยวตรงบล็อกคอนเวิร์ตก่อนถึงเข้าหัวบึงนะครับ ก็ฝากนะครับทุกคนที่เดินทางไปมานะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ไอ การใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ รถใหญ่สามารถผ่านไปได้นะครับ รถเล็กก็ขอให้ระมัดระวัง หมู่สองนะครับ ก็มีทั้งหมด สองร้อยสิบแปด ครัวเรือนนะครับ แต่ ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครัวเรือนด้วยกันนะครับ ที่ได้รับผลกระทบก็มีหมู่บ้านคลองม่วง บ้านบางตอนะครับ หมู่บ้านท่าทองดำนะครับ ที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็ยัง สัญจรไปมาได้นะครับ แล้วก็รถลาก็ขนย้ายนะครับ ขึ้นบริเวณถนนนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงก็มีการขนย้ายขึ้นที่สูงนะครับ ข้าวของต่างๆก็ ให้ประชาชนและชาวบ้านนะครับขนย้ายของขึ้นที่สูงหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ฝากฝากนะครับ ฝากหน่วยงานที่ รับผิดชอบนะครับ ช่วยลงมาดูหมู่สองของเราหน่อยนะครับซึ่งได้รับความเดือดร้อนตอนนี้เป็นอย่างหนักนะครับ
รายงานสถานการณ์นะครับชั่วโมงนี้นะครับเส้นทางระหว่างท่าข่อยนะครับท่าข่อยหมู่ที่สี่ตำบลมะเก่ามาหมู่หนึ่งบ้านส่งนะครับ ไปยันหมู่ห้านะครับยันลีนะครับ มี น้ำขังตลอดเส้นทางหลักนะครับ การสัญจรสัญจรไปมานะครับลำบากนะครับ ช่วงนี้รถเล็กนะครับ ไม่อนุญาตให้วิ่งนะครับ โดยเฉพาะรถเก๋งมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำลึกมากครับ จะมาได้เฉพาะรถยกสูงเท่านั้นนะครับ ช่วงที่วิ่งนะครับ โดยเฉพาะเส้นเมนนะครับ ออกบ้านไผ่นี้ครับ ข้ามสะพานท่าข่อยนี้ต้องเป็นรถสูงเท่านั้นนะครับ รถเล็กเส้นทางสัญจรลำบากครับขอบคุณครับ